ดีๆแบบนี้อยู่กับน้ำที่นี่ Good Time 88.5 FM นะคะ แล้ววันนี้เรามีช่วงเวลาพิเศษด้วยนั่นก็คือ Good Time Interview แบบออนไลน์นะคะ และศิลปินที่เราจะมาไลฟ์สดหลายๆท่านคงจะรู้กันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวไปพบเจอเขากันเลย สวัสดีค่ะเจ้านาย
สวัสดีคร
โอั้ยเสียงหล่อน่ารักมากเลย
บ
เอาเป็นว่าให้เจ้านายแนะนำตัวกับผู้ชมผู้ฟังกันสักหน่อยนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจ้านายครับ เผื่อไม่รู้จัก
<laughs> ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเจ้านาย เพราะว่าเราหยุดพักช่วงโควิดไปออกไปไหนมาไหนไม่ได้ เราทำอะไรอยู่บ้านบ้าง
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ก็เหมือน เนี่ยฮะเล่นดนตรีแต่งเพลงอะไรของเราไปเรื่อยครับ
งั้นแสดงว่าเพลงซิงเกิลใหม่ที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยเกิดจากช่วงโควิดเปล่า
จริงๆผมแต่งไว้ตั้งแต่มียอปีที่แล้ว
จริงเหรอ
นะฮะเราก็เพิ่งได้มีโอกาสมาทำประกอบกับพี่นีโน่ช่วงปีใหม่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงความพิเศษของซิงเกิลนี้กันดีกว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ฟังซิงเกิลเจ้านายออกมาเรื่อยๆในทุกปีอยู่แล้วเราออกมาเป็นศิลปินกี่ปีแล้วคะน้องเจ้านาย
จริงๆที่ผ่านมาผมปล่อยปีละเพลงอ่ะก็น่าจะ4 ปีแล้วฮะ 3-4 ปี
เข้าปีที่ 4 แล้วนะเราก็เริ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวงการเพลงแล้วนะซิงเกิลที่4กับเพลงนี้เธอมีเขา ลองเล่าเนื้อหาให้เราฟังกันสักหน่อย
เนื้อหา basic เลยครับ
ค่ะ
เป็นแนว ไปชอบคนคนหนึ่งแต่ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าความพิเศษมากกว่านั้นก็คือเพลงนี้เนี่ยเรามีโอกาสโชว์ฝีมือทางด้านดนตรีของเราแบบจัดเต็มเลยเพราะว่าเราลงก็คืออย่างที่บอกไปว่าแต่งเมโลดี้เองรวมไปถึงแต่งเนื้อร้องเองด้วย
ครับผมเนื้อร้องทำนองฮะ
แต่ว่าพี่อยากรู้ว่า เวลาเราจะแต่งเนื้อร้องแต่งทำนองอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี feel มันต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวเลยจะแอบถามเจ้านายว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเจ้านายด้วยหรือเปล่า
คือผมว่ามันอยู่ที่ feel อารมณ์ณตอนแต่งอ่ะ จำได้ว่าวันที่แต่งนั่งอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็เหมือนเขาก็เล่าเรื่องอกหักเขามา
อ่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเสียใจมานั่งๆแล้วผมว่าเออทุกคนน่าจะเคยเจอเรื่องนี้เราก็เคยเจอเรื่องนี้ ก็เลยนั่งลองแต่งดู แล้วก็ มันเริ่มอินแล้วผมว่ามันก็แต่งได้อะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วเนี่ยพอเราบอกว่าเพลงนี้แต่งตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วแสดงว่าเรามีฝีมือทางด้านการแต่งเพลงทางด้านดนตรีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้ออกมาใช้
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบเนื้อหาเพลงนี้ส่วนตัวเองฮะใช่
ก็คือเพลงนี้คือเราแต่งเก็บเอาไว้แล้วก็วันนั้นยังไม่ได้เอาไปให้โปรดิวเซอร์เราฟังหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับใช่ใช่
ทำไมเราแต่งแล้วเขินๆเก็บไว้เงี้ยเหรอ
คือ แต่งเก็บไว้แล้วก็ คือรู้สึกว่ามัน <laughs> ตอนนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจในบางอย่าง
อ่าฮะ
ในตัวเองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พอ รู้สึกว่าแต่งไว้เรื่อยนั่งฟังไว้เรื่อยเราชอบเพลงนี้นะ ก็เลยโอเคลองลงมือดูแล้วก็ปล่อยไปอะไรเงี้ย
เออ พอวันที่เรายื่นไปให้โปรดิวเซอร์คู่ใจของเราคุณนีโน่นะคะทำมาด้วยกันหลายเพลงอยู่เพลงอย่างดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับอย่างเงี้ยเรายื่นไปให้เขาฟังแล้วเขาว่าไงบ้าง
ครับผม จริงๆมันเป็นแนวที่ค่อนข้างใหม่สำหรับพี่โน่เพราะว่า พี่โน่จะกด beat แต่เพลงฮิปฮอปส่วนใหญ่ให้
อ่า
แล้วก็ แต่พอผมไปยื่นพี่เขาก็น่าสนใจดีแล้วก็พยายามรวบรวมนักดนตรี ฝีมือ ที่เล่นหลายๆชิ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มานั่งรวมกันแล้วก็พยายามแต่งกันไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนกลายมาเป็นเพลง
ค่ะ ว้า โอ้กันนี่ไม่ธรรมดานะคะแล้วก็เราเรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นแนวเพลงแบบ R&B Soul
ครับผม
ที่เขาบอกว่ามันแสดงถึงความเป็นตัวตนของเจ้านายมากๆเลยใช่ไหมเราเป็นตัวตนเป็นแบบแนว R&B แบบโซลเลยเหรอ
ใช่ อืมอืม คือส่วนตัวผมอินแบบนี้อยู่แล้วอ่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าอยากจะทำเพลงแบบเนี้ยณวันนั้นผมคิดว่าอยากจะ เขียนเอง เพื่อจะเอาความเป็นตัวเราออกมาเต็มๆดีกว่า
เรามีไอดอลไหมคะพอเป็น R&B Soul แล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเด็กวัยรุ่นวัยเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยฟัง R&B Soul สักเท่าไหร่แต่ถามดีกว่าว่าเจ้านายมีไอดอลที่ชื่นชอบไหม
มีสองสามคนฮะก็ชื่อ Daniel Caesar มี Mac Aris อะไรพวกนี้ฮะลองไป search ฟังดูได้ผมว่า
โอ้ถ้าใครสนใจนะอยากฟังเพลงแบบสไตล์ที่เจ้านายฟังก็ไป
ทุกคนน่าจะชอบกันใช่
search กันได้เลยนะคะมาถึง MV กันซะหน่อยดีกว่านะคะ MV เพลงนี้เราเห็นว่ามัน แปลกไปจากเดิมฉีกไปจากเพลงที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีความ art แนวแบบฟิล์มวินเทจเราได้ลงไอเดียไปกับการทำ MV เพลงนี้บ้างไหมคะ
คืออารมณ์เพลงอยากจะให้มัน เหมือนคิดย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มองเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น ผมก็ยื่นเสนอไอเดียนี้ไปแล้วก็ทางทีม MV Happy Land เขาก็ เหมือนทำการบ้านแล้วก็ส่งกลับมาซึ่งตอบโจทย์มากๆ happy ครับ
แล้วงานนี้เราก็ได้นางเอก MV นะคะคุณก้อยอรัชพรมาด้วยบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงบ้าง
เฮฮาฮะสั่งคัดเมื่อไหร่ขำกันมากๆเพราะว่า
<laughs>
ทุกคนโปรกันอยู่แล้ว
เรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วไหมเนี่ย
แล้วก็ ไม่รู้ครับแต่ว่าติดตามกันและกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือน ผมก็ชอบใน acting บางอย่างของพี่เขา
งั้นแสดงว่าเจ้านายเป็นคนเลือกนางเอกเองหรือเปล่าครั้งนี้
ด้วยฮะด้วยก็มีทั้งผู้ใหญ่ทางค่ายที่เสนอมาหลายๆชื่อแล้วผมว่า พี่ก้อยน่าจะส่งสายตาได้ดีที่สุด
โอ้โห สาวๆคนอื่นได้ฟังนี่คงจะเสียใจแย่เลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ <laughs> มาถึงความพิเศษของเพลงนี้กันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่แอบเห็นตั้งแต่ใน Facebook แล้ว แอบเห็นว่ามีหลายๆคนแชร์ เพราะว่าใน Facebook พี่เนี่ยก็จะมีนักดนตรีกันเยอะและเยอะแยะเลย เพราะว่าเขามี challenge ให้กับกิจกรรมกับเพลงนี้ด้วยก็คือเธอมีเขา solo challenge การท้ามือกีตาร์ทั่วประเทศมา create โซโล่กีตาร์8บาร์เล่าให้เราฟังหน่อยมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเป็น R&B Soul แล้วมันเป็นกีตาร์โซโล่แล้ว มันงงพี่ก็งงนิดหน่อยแต่พี่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ
เกิดขึ้นจากไอเดียของพี่เจเจตรินครับผมก็
<laughs>
<laughs> มีอยู่คืนหนึ่งดึกๆแล้วตี 3 ตี 4ก็เหมือนส่ง IG มาว่า มีคนมาเนี่ย cover กีตาร์เพลง แล้วก็ <coughs> เป็นไอเดียที่แบบ <coughs>
ค่ะ
เป็นไอเดียที่ อยากจะให้นักดนตรีที่อยู่บ้านช่วงโควิดที่อาจจะเบื่อๆอยากหาอะไรทำได้โชว์ฝีมือกันหน่อยผู้คนที่ไม่ได้มีแพลตฟอร์มที่จะโชว์ฝีมืออะไรขนาดนั้นเราเปิดโอกาสให้คุณมาโชว์ในเพลงของเราก็เป็นช่วงโซโล่ของเพลงครับ
ใครสนใจก็ไปจัดการกันได้เพราะว่าน้ำแอบเห็นมาว่ามีแจกทั้งกีตาร์รวมไปถึงเงินรางวัลด้วยโอ้โหใจป้ำมากเลยนะคุณพ่อเรา
ครับผม
<laughs> ใจป้ำมากเลยนะนี่ถ้าสมมุติว่าดีเจน้ำสามารถไปเรียนกีตาร์แล้วพยายามโซโล่ให้ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะดิฉันจะไปแน่นอนค่ะเพราะว่าดูของรางวัลแต่ละอย่างเนี่ยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราถามกัน หนึ่งคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะไปส่งเพลงนะคะหลังจากที่ซิงเกิลกับ MV ปล่อยออกมาแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างน้องเจ้านาย
feedback ผม happy มากๆกับเพลงนี้ไม่ว่า วิวจะเยอะหรือวิวจะน้อยผมรู้สึกว่าเราได้เอาความเป็นตัวเราออกไปให้คนได้เห็นแล้วก็ feedback มันดีเกินคาดมากๆครับ
ยินดีด้วยนะคะโอ้หนึ่งอย่างที่น้ำตัดสินใจว่าจะแอบถามให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก็คือฟังมาประมาณ4ซิงเกิลแล้วนะคะนี่ก็ซิงเกิลที่4ส่วนมากน้องจะออกเพลงเป็นประมาณ medium อาจจะไปทางเร็วได้นิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ถึงกับเร็วจริงๆอยากจะถามว่าเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงเร็วสนุกๆจากน้องเจ้านายบ้าง dance อย่างเงี้ย
แดนเนาะเพลงเร็วถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่า ปลายปีฮะปลายปีนี้
โอเคก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่พอเพลงนี้แล้วปลายปีเราอาจจะได้ฟังเพลงสนุกๆจากน้องเจ้านายด้วยสุดท้ายแล้วให้น้องเจ้านายส่งเข้าเพลงตัวเองกันสักหน่อยเพราะว่าเราจะเปิดกันที่นี่เป็นครั้งแรกที่
ครับ
Good Time 88.5 จัดไปเลยค่ะ
ครับผมเพลงเจ้านายนะฮะเธอมีเขาก็ไปฟังกันได้แล้วทุกแพลตฟอร์มก็สามารถดู MV ได้ที่ YouTube JMD Channel ตอนนี้ไปฟังกันก่อนนะฮะเธอมีเขาเจ้านายครับผม
ขอบคุณค่ะ และวันนี้ขอบคุณเจ้านายด้วยที่มาคุยกันที่ Good Time Interview นะคะ ตอนนี้ส่งไปเลยเพลงเพราะๆดีๆ จากสุดหล่อของเราเธอมีเขาเจ้านายค่ะ